สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
คิดว่าในหมวด Nextera นี่ ลงตรงไหนแล้วมันจะเจอแต่คนเดือดๆมั่งวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรลงตรงจุดไหนดี ซึ่งผมน่าจะลงตรงบริเวณนี้ก็แล้วกัน บริเวณลาดทาว มันน่าจะมีคนลงอยู่หรอกมั้ง นั่นไงในเรดาร์เราจับได้ว่ามีตี้หนึ่งลงตรงบริเวณนี้นะครับผม ซึ่งเราเป็นแบบว่าอยากลงตรงจุดเดือดซะด้วยอะดิ ซึ่งเราจะหลีกเลี่ยงซะส่วนมากใช่ไหม มารอบนี้เราขอไม่หลีกเลี่ยงแล้วกัน เราขอแบบว่าลงตรงจุดเดือดเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้ยังไม่เจอผู้คนเลยนะ แล้วเขาลงตรงบริเวณใกล้เราจริงหรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งคนน่าจะลงใกล้ๆแถวๆนี้แหละ นั่นไง เจอแล้วเจอแล้ว แบบนี้ก็สวยสิครับ ผมวิ่งเข้าใส่เลยก็แล้วกันจังหวะนี้ ไม่รู้นะว่าเราจะชนะหรือไม่ แต่เราก็จะบวกอย่างเต็มที่นะครับผม มาเด้ มาดิจ้าอุ้ยเจ็บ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  เจ็บ โอ้โห เขามีลูกซองว่ะ จบเลยอ่ะ โอ้โห ไม่น่าห้าวเลยอ่ะผมอ่ะ นึกว่าเขาจะสู้เราไม่ได้ แต่ที่ไหนได้ เขาดันมีปืนที่ damage แรงกว่าเราซะงั้นเลย ไม่เป็นไร เพื่อนเราก็ยิงร่วงให้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ไอตัวที่ยิงเราตาย ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนจะชุบเราขึ้นมาหรือเปล่า เพื่อนชุบเบอร์หนึ่งก่อนก็ได้ แล้วให้เบอร์สองมาชุบเรา โอเค น่าจะได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผม ให้เบอร์สองมาชุบผมก็ได้นะครับผม ในเมื่อเบอร์สี่เขาไม่มีเหรียญแล้วอะไม่เป็นไร เรายังเข้าใจนะว่าเขาชุบเพื่อนเขา เราก็เลยจำเป็นที่ต้องให้เบอร์สองมาชุบเรานั่นเองนะครับผม เบอร์สอง หวังว่าคุณจะมาชุบผมนะ ถ้าคุณไม่ชุบผมนี่ ผมดูทรงแล้วน่าจะดูคุณเล่นยาวๆอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมตอนนี้ โอ้คุณวิ่งเลยตู้มาตั้งไกลเลยอ่ะ ผมคิดว่าคุณไม่ชุบผมแล้วนั่นเนี่ย โอเคดีนะ เขามีกระจิตจิตใจแบบใจดีพอที่จะหันกลับมาชุบเรานั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็ลงบริเวณใกล้ๆเพื่อนก่อนก็แล้วกันนั่นเองนะครับผม ไม่รู้ว่าถ้าลงไกลจากเพื่อนมาก มันจะตายไวกว่าคนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับผม เราคิดว่าไม่น่าที่จะตายก่อนคนอื่นอีกแล้วมั้ง หรือว่าเราจะยังคงแบบว่าตายก่อนคนอื่น หรือยังไงครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็จะแบบว่าเล่นอย่างเต็มที่ก็แล้วกันนั่นเองนะครับผม เล่นอย่างเต็มที่ยังไงหรอ ก็คือแบบว่าเราจะทำทุกวิธีทางที่แบบว่าไม่ให้เราดูด้อยที่สุดในตี้นี้นั่นเองนะครับผมตอนนี้ เราดูเหมือนว่าเราลงมาเราก็เจอคนเลยนั่นเองนะครับผมมาเด้ ผมตั้งไอวอลไว้ป้องกันไว้ตรงนี้ มันไปชิดตัวเขาไหมวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองโผล่ออกไปก่อนก็แล้วกันมาดิ เรียบร้อย แพ้ซะงั้นผมนี่ โอ้โห ไม่น่าห้าวเลยอะครับผม ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะแพ้อะไรแบบนี้ตลอดเลยอะ เราเป็นฝ่ายที่แบบว่าร่วงก่อนคนอื่นตลอดอ่ะ อ๋อไม่เป็นไร เฮ้ยเพื่อน ระวังร่วง เพื่อนต้องช่วยกันยิงนะเว้ยเพื่อน มาเด้ มาเด้ แล้วจังหวะนี้ดูเหมือนว่าเบอร์หนึ่งกระโดดลงตามไปแล้วเบอร์หนึ่งก็ฆ่าได้อย่างเป็นที่เรียบร้อย คิดว่าเบอร์หนึ่งจะฆ่าไม่ได้ซะแล้วเนี่ย เบอร์หนึ่งก็ดันฆ่าได้นั่นเองนะครับผม แล้วตอนนี้ใครมีเหรียญมั่ง ชุบผมขึ้นมาหน่อย ผมไม่อยากดูพวกคุณเล่นแล้วว่า พอดีว่าผมอยากเล่นเองบ้างอ่ะ ขอโทษได้ปะล่ะที่แบบว่าตายก่อนตลอดเลยอะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเบอร์อื่นบ้างละกัน เบอร์อื่นมีเหรียญไหม เบอร์หนึ่งมีหนึ่งร้อยเหรียญ โอเค แล้วเบอร์สี่เขาไม่มีเหรียญเลย เบอร์สองก็ไม่มีเหรียญเลยอะ ไม่เป็นไร เราต้องทำใจเว้ย ว่าเราตายบ่อยขนาดไหนอะ แล้วเพื่อนเขาก็ไม่ได้ที่จะมีเหรียญชุบเราบ่อยอะไรขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ เราเลยจำเป็นที่จะต้องแบบว่า รอให้เพื่อนเก็บเหรียญแล้วก็ชุบเรานั่นเองนะครับผม เฮ้ย เอาวะ เอาวะ เบอร์หนึ่งตึงโพด เบอร์หนึ่ง เอาเกิน สุดเกิน คิดว่าเบอร์หนึ่งจะโหดอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ซึ่งเบอร์หนึ่งได้สามคิว เบอร์สองได้สองคิว แต่เบอร์สี่ไม่ได้สักคิวเลยนั่นเองนะครับผม แล้วเบอร์หนึ่งยังไงครับจังหวะนี้ ตอนนี้เรามาดูที่เบอร์สี่ เบอร์สี่เขาจะสามารถยิงศัตรูร่วงได้หรือไม่ มาดูกันนะครับผม แล้วตอนนี้ ตอนนี้ยังไง เบอร์สี่ดูเหมือนว่าจะโดนลัดไปอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม โอ้โห โคตรเสียดายเลยในการโดนลัดอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ตัวแบกของเราก็ได้วิ่งลงมาอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม ไม่รู้ว่าตัวแบกเราจะโหนสลิงอยู่หรือเปล่า แล้วตัวแบกเราก็เจอศัตรูแล้วก็ยิงร่วงไปอีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับผม แล้วตอนนี้ก็โหนสลิงไป โหนสลิงแบบนี้จะโดนยิงร่วงคาสลิงหรือไม่ มาชมกันนั่นเองนะครับผม แล้วตอนนี้เขาก็ร่วงคาสลิงไปอย่างเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห คิดผิดแล้วที่โหนสลิงไปแบบนั้นน่ะ ซึ่งผมหวังว่าเบอร์หนึ่งน่าจะเกิดมาอีกสักรอบหรือเปล่า หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เราจะมาดูว่าเพื่อนจะเลือกที่จะชุบเราขึ้นมาก่อนหรือว่าจะชุบเบอร์หนึ่งขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้เหลือเบอร์สี่กับเบอร์สองนั่นเองนะครับผม มาดูกันว่าเขาจะสามารถแบกตี้เราไปได้ถึงไกลที่สุดได้แค่ไหนนั่นเองนะครับผมตอนนี้ แล้วเบอร์สี่ก็ได้คิวหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็เก็บเหรียญได้แล้วนั่นเองนะครับผมตอนนี้เบอร์สี่สามารถเก็บเหรียญมาได้สี่ร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้เบอร์สองก็มีสี่ร้อยเหมือนกัน ไม่รู้ว่าตู้มันสามารถชุบบัตรสี่ร้อยได้หรือไม่หรือว่าแบบมันสามารถซื้อได้แค่บัตรหกร้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมตอนนี้ ซึ่งเราก็จะส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้แบบว่าเพื่อนชุบเราก่อนก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมไม่อยากให้เพื่อนชุบเบอร์หนึ่งก่อนเลยนั่นเองนะครับผม ไม่อยากให้เพื่อนชุบเบอร์หนึ่งก่อนเพราะอะไรเหรอถึงเบอร์หนึ่งมันจะเป็นตัวแบกก็เหอะ ก็เพราะว่าผมไม่อยากดูเพื่อนเล่นแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งผมอยากมาโชว์สเต็ปไก่ๆให้คนดูดูบ้างก็แล้วกันนั่นเองนะครับผมมาดูเพื่อนเล่นมันนานแล้วอ่ะเนาะขอโชว์สเต็ปแบบว่าไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่ให้คนดูดูบ้างก็แล้วกันนั่นเองนะครับผมตอนนี้ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าบริเวณนี้จะเป็นฝ่ายเราที่แบบว่าคือคือตี้ของเราคุมบริเวณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วไม่คิดไม่ฝันว่าเบอร์สองเขาจะชุบเราขึ้นมาหรือเปล่านะเบอร์สองไม่เหรียญหกร้อยสามารถชุบได้หนึ่งคนมาดูกันนะครับว่าเบอร์สองเขาจะชุบใครขึ้นมานั่นเองนะครับผมตอนนี้เบอร์สองยังไงเอ่ยชุบผมหรือไม่หรือเลือกชุบเบอร์หนึ่งและเบอร์สี่ดูเหมือนว่าจะโดนยิงเบอร์สองก็ชุบเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมด้วยบัตรสีเหลืองชุบชีวิตขั้นสูงสุดนั่นเองนะครับผมซึ่งบัตรสีเหลืองกับบัตรสี่ร้อยมันต่างกันยังไงอะหรอซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้แล้วเนาะบัตรสี่ร้อยคือชุบขึ้นมาปุ๊บมันจะได้ปืนพกใช่ไหมแต่ถ้าเป็นบัตรชุบขั้นสูงสุดหรือว่าบัตรสีเหลืองอะพอชุบขึ้นมาเราจะได้ ยู เอ็ม พี นั่นเองนะครับผมแล้วเราลงมาเราเจอปืน เอ็ม ยี่สิบสี่ หรือว่าปืน sniper นั่นเองนะครับผมตอนนี้เราก็เลือกที่จะเก็บปืนอย่างแบบว่าโดยเร็วที่สุดโดยที่แบบว่าไม่ให้ศัตรูมาฆ่าเราได้อย่างแน่นอนนะครับรอบนี้หวังว่าเราจะไม่ตายในรอบที่สามนั่นเองนะครับผมหวังว่านะ <laughs> ว่าเราจะไม่ร่วงในรอบที่สามหรือเราจะร่วงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่เราจะไม่ห่างจากเพื่อนโดยอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมถ้าเราห่างจากเพื่อนทีไรเรามักจะตายก่อนตลอดเลยอะรอบนี้ผมคิดว่าผมจะไม่ค่อยห่างจากเพื่อนมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเวลาเราร่วงปุ๊บเราจะได้ให้เพื่อนมาชุบเราทันนั่นเองนะครับผมตอนนี้ขนาดนี้คิดว่าเรายังไม่ห่างจากเพื่อนนะเนี่ยยังตั้งสองร้อยกว่าเมตรเลยอะ <laughs> เฮ้ยกล่องศพเรานี่ว่าโอเค ซึ่งผมจะกลับมาใช้ปืน เอ็ม พี ไฟว์ เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมคิดว่า เอ็ม พี ไฟว์ มันน่าจะเป็นปืนที่เราถนัดมากกว่า ยู เอ็ม พี อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผม ตอนนี้มีปืนอะไรให้เราเล่นบ้างไหมนะ บริเวณเนี้ย ผมว่าผมจะลองเล่นปืนสไนบ้างกันแล้วกัน ซึ่งเราไม่ได้เล่นสไนมานานแสนนานนั่นเองนะครับผม ก็คือไม่ได้จับสไนเลยแหละ ที่ไม่ได้จับสไนเพราะอะไรหรอ ก็คือว่าเราไม่ถนัดในหมวดสไนนั่นเองนะครับผม ต่อให้เรายิงโดนบ้าง ยิงไม่โดนบ้างนั่นเองนะครับผม แต่เราก็ไม่ได้ถนัดแบบว่าเหมือนปืนพวกปืน เอ อาร์ พวกที่ใส่ปืนกระสุน เอ อาร์ นั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นแบบว่าปืนที่ใส่ลูกกระสุน เอ อาร์ อย่างนั้นน่ะ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะถนัดเหมือนผมมากกว่าเนาะ เฮ้ย เอาวะ เมื่อกี้เราใช้ปืน เอ็ม ยี่สิบสี่ ยิงคนตายได้ด้วยเหรอวะเนี่ย ผมไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะยิงคนตายได้อะ โอเค โอ้ยเอ้ย อย่าลอยหลังสิครับ ขอตั้งไอวอลก่อนก็แล้วกัน มาดิ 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 คุณคิดว่าคุณจะฆ่าผมได้หรือไม่ ผมก็คิดว่าคุณไม่น่าฆ่าผมได้อย่างแน่นอน ตอนนี้ผมได้ตั้งไอวอลป้องกันไว้อย่างเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเขาไม่กระโดดลงมาบริเวณนี้ เขาก็น่าที่จะกระโดดตกลงไปข้างล่างอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผม และดูเหมือนว่าเบอร์หนึ่งเราก็โดนยิงร่วงไปอย่างเป็นที่เรียบร้อย แล้วเบอร์สองเราดูเหมือนว่าจะยิงคนข้างล่าง เจอคนข้างหลังแล้วเราจะถือสไนเล็งแต่เขาดันเข้าไปหลบข้างในก่อนนั่นเองนะครับผม แล้วเขาออกมาบริเวณนี้เรียบร้อย เบอร์สี่ฆ่าได้ แต่เราดันฆ่าไม่ได้นั่นเองนะครับผม เพื่อนใครมีเหรียญชุบเบอร์หนึ่งขึ้นมา โอเค เราชุบคนอื่นขึ้นมา ก็คือชุบเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับผม มันไม่ใช่คนอื่นนั่นแหละ มันคือคนในตี้เรานั่นเองนะครับผม ซึ่งเราชุบเพื่อนขึ้นมาก็เพราะว่าเราอยากให้ตี้เราครบนั่นเองนะครับผม ถ้าตี้เราครบมันจะมีโอกาสหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากกว่านั่นเองนะครับผมตอนนี้ร่วง โอ้โห ไม่โดน ทำไมยิงไม่โดนหรอครับเนี่ย เรียบร้อยตายนะจ๊ะ ตายนะ มาดิ โอ้โห เขามีสกาสามขีดว่ะ บอกเลยถ้า เอ็ม พี ไฟว์ ผมสามขีดเหมือนกันนะ คุณไม่ได้เล่นผมหรอกหรือว่าคุณไม่ได้คิวจากผมอย่างแน่นอน เพื่อนฆ่าให้ตาย โอเค เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ซ้ำเลยเบอร์หนึ่งซ้ำซ้ำซ้ำเฮ้ยทำไมเบอร์หนึ่งทำอะไรแบบนี้ครับเนี่ย เบอร์หนึ่ง โอเคมีเหรียญพันสามชุบไปชุบไปชุบไปชุบก่อนเพื่อนเชื่อผมรีบไปชุบรีบไปชุบก่อนที่แบบว่าจะโดนหมอกบีบเพื่อนอย่ามัวหิวของ บอกเลยว่าอย่ามัวหิวของไปชุบได้ไปชุบก่อน ไปชุบก่อนชุบศัตรูขึ้นมาโอ้เฮ้ยแล้วดูเหมือนว่าจะกระตุกเล็กน้อยนั่นเองนะครับผม อยู่ดีๆกระตุกเป็นอะไรครับเนี่ย ไม่น่าที่จะมีคนหรอกมั้ง โอเคชุบขึ้นมา ถ้ากะเป็นเก้าคน โอเคได้อยู่ เก้าคนแล้วนั่นเองนะครับผม ตีเราครบสี่แล้วฝั่งตรงข้ามสี่ก็เป็นแปด แสดงว่าน่าจะมีอย่างน้อยสักหนึ่งถึงสองตีอย่างน้อยนะเท่าที่เราคิดเองนะไม่ได้แบบว่ามันจะมีจริงเท่าที่เราคิดเองว่าน่าจะมีคน อย่างน้อยสักหนึ่งถึงสองตีอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมร่วงดีวะ ทำไม ยู เอ็ม พี ในระยะไกลมันยิงยากอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย พูดแล้วผมโดน หลอยหรือโดนยิงมาจากตรงไหนครับเนี่ย โอ้โห ในระยะไกลหรือว่าข้างบนคุณก็คิดที่จะยิงผมให้ตายเหมือนกันหรอครับเนี่ยซึ่งผมไม่อยากที่จะรีบตายอะไรวะขนาดนั้นฮูพอละฟา เพื่อนเพื่อนไอ้เบอร์สองชุบกูก่อนไหมครับเพื่อน โอ้โหเบอร์สองวิ่งผ่านผมเฉยเลยอะ โอ้ยตอนนี้ไม่น่าที่จะมีคนชุบเราได้อย่างแน่นอน เหลือเบอร์สองเบอร์สุดท้ายยังไงครับจังหวะนี้ เบอร์สอง กับอีกสี่คนสุดท้ายถ้ากะสามต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วขึ้นมาบริเวณนี้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมโดน ยิงเข้าหัวไปอย่างเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหจบกันเลยนะครับผม แล้วเราก็ไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไรถือว่าเล่นได้เท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วถือว่าตี้เราเก่งแล้วนั่นเองนะครับผมบวกแค่ยี่สิบเอ็ดนึงเหรอ โอ้ มันอยู่อันดับโลเลยอะซึ่งผมไม่เคยเล่นแย่อะไรขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย เฮ้ยทำไมเราถึงได้คิวน้อยกว่าคนอื่นวะได้คิวน้อยกว่าคนอื่นไม่พอยังได้ที่โลอีกอะ ทำไมเราเล่นแย่กว่าเดิมเยอะเลยอะโห